แฟนอาร์เซนอลไม่ทน บุกพ่ายปารีสแซงต่อแชร์กระแมงร่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไร้แชมป์ซ้ำซากจี้บอร์ดปลดอาร์เตตา แฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากออกมาเรียกร้องให้ปลดมิเกลอาร์เตตา หลังจากทีมปืนใหญ่บุกไปแพ้ปารีสแซงต่อแชร์กระแมง หนึ่งต่อสอง รวมสกอร์ สอง นัดแพ้ หนึ่งต่อสาม ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และปิดฤดูกาลแบบไร้ถ้วยแชมป์อีกครั้ง หลังล้มเหลวทั้งในพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพจนแฟนบอลหลายคนเริ่มหมดความอดทนกับกุนซือชาวสเปนรายนี้ และนี่คือความเห็นของแฟนๆ บางส่วน โบเลียอาเตตาไม่ยอมซื้อกองหน้าในเดือนมกราคม นี่คือผลลัพธ์สร้างโอกาสได้แต่ไม่มีใครยิง ตกรอบอีกแล้ว ผิดหวังกับสโมสรนี้จริงๆ ขอโทษนะแต่ปลดอาเตตาเถอะ พอได้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คลัสอาเตตาคือตัวปัญหาอาร์เซนอลควรปลดเขาทันที เขาไม่มีทางพาทีมคว้าแชมป์ได้แน่นอนเพลินสแปดสิบเจ็ดอาเตตาออกไปซะ ผมอยากให้เขาถูกปลดเดี๋ยวนี้ ใช้โอเดกาต่อทั้งที่เล่นไม่ได้เรื่องเลย พอเธอเราถึงเวลาที่บอร์ดต้องกล้าตัดสินใจ ปลดจอมปลอมคนนี้ไปได้แล้ว